ควันหลงมีเรื่องเล่าให้ฟังว่า วันนี้ควันหลงจะมาเล่าต่อเรื่องพร็อพของนางสงกรานต์ทั้ง7 พร็อพเนี่ยไม่ได้มาแค่ความสวยงามนะคะ แต่มีความหมายแฝงที่จะแจ้งว่าในแต่ละปีจะเกิดอะไรขึ้นด้วย เรามาเริ่มจากนางทุงสะเทวี หรือนางประจำวันอาทิตย์นะคะ อาภรณ์สีแดงที่นางทุงสะเทวีสวมใส่ หมายถึงพลัง กล้าหาญ จุดเริ่มต้นที่แรงกล้า การที่ทัดดอกทับทิมเนี่ย หมายถึงความรักที่มั่นคง ความกล้าหาญในหัวใจ อาวุธที่ทรงถือเนี่ย ได้แก่จักรและสัง คือการตัดสินใจที่เด็ดขาด การเริ่มต้นใหม่ด้วยสิริมงคล พาหนะที่ทรงคือครุฑ ครุฑหมายถึงความอิสระ การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ภักษาหารคือผลมะเดื่อ ผลมะเดื่อเนี่ยจะมีความหวานตามธรรมชาติ แปลว่าความอุดมสมบูรณ์จากภายใน รวมๆก็คือปีที่นางทุงสะเทวี เป็นนางประจำสงกรานต์เนี่ย จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นด้วยพลังเต็มเปี่ยม กล้าหาญ แล้วก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ เรามาต่อกันวันต่อไปเลยนะคะ สำหรับนางโคลคะเทวี นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ นางโคลเทวีจะทรงอาภรณ์สีเหลือง ซึ่งแปลว่าสติ ความรู้แจ้ง ความสว่างภายใน การที่ทัดดอกลำดวน หมายถึงความนุ่มนวล ความเมตตา อาวุธที่ทรงคือตรีคูลและจักร ก็คือเป็นการป้องกันและการหมุนเวียนของโชคชะตา พาหนะที่ทรงก็คือพยัคฆ์หรือเสือนะคะ หมายถึงความเด็ดเดี่ยว พลังดิบ ความกล้าหาญ ภักษาหารก็คือน้ำนม เท่ากับความรักของแม่ การฟื้นฟูและบำรุงจิตใจ ความหมายรวมๆของปีนั้นก็คือ ปีที่ควรใช้ความเมตตาเป็นอาวุธ สร้างความมั่นคงจากความมั่นคงความอ่อนโยนจากภายใน มาต่อกันที่วันอังคารหรือนางราคสะเทวีค่ะ นางราคสะเทวีสวมอาภรณ์สีชมพู เป็นแรงใจจากความรัก ความหลงไหลและพลังภายใน ทัดดอกบัวแดงนะคะ หมายถึงจิตใจที่ลุกโชน การเจริญเติบโตจากภายใน แม้ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก อาวุธที่ทรงก็คือตรีคูลและธนู หมายถึงความสมดุล เป้าหมายชัดเจน ต้องลุย ต้องยิงให้แม่น พาหนะที่ทรงก็คือหมู หมูเนี่ยหมายความว่าเราดื้อ แต่ยังมีความมั่นใจ ตั้งใจสู่ สิ่งที่เราต้องการ ภักษาหารคือโลหิตก็คือการเสียสละ นะคะ หรือพลังชีวิตเข้มข้น ถ้าปีไหนที่นางราคสเทวี เป็นนางสงกรานต์เนี่ย ปีนั้นจะหมายถึงปีแห่งการเผชิญหน้า ต้องใช้หัวใจที่เด็ดเดี่ยวและก็ต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร มาต่อกันที่วันพุธ นางมณฑาเทวี นางมณฑาเทวีจะสวมอาภรณ์สีเขียว ซึ่งหมายถึงการเจริญเติบโต การเยียวยาจิตใจ จิตใจที่สงบสุข ทัดดอกมณฑาก็คือความหอมหวาน ความงามที่เรียบง่าย อาวุธที่ทรงก็คือคทาและตะบอง ก็คือนำความนุ่มนวลปกป้องจากภัยร้าย พาหนะก็คือลาก็คือความอดทนนะคะ ตามนิสัยเลยเนาะ แล้วก็ซื่อตรงและมุ่งมั่น ภัตตาหารคือนมเปรี้ยวและเนยแข็ง แปลว่าบำรุงอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ความหมายรวมๆของปีนั้นเนี่ย ก็คือเป็นปีที่เราจะต้องอดทน ก็คือช้าๆแต่ชัวร์ สร้างสิ่งยิ่งใหญ่จากความนิ่ง วันต่อมา วันพฤหัส หรือนางกิรินีเทวี อาภรณ์ที่ใส่เนี่ยค่ะจะเป็นสีเทา แปลว่าความรู้ลึก สมถะไม่อวด แต่มั่นใจ ทัดดอกเขี้ยวแก้ว แปลว่าความมีค่าที่ซ่อนอยู่ ความกล้าในความสงบ อาวุธที่ทรงก็คือพระขรรค์และปืน คือปัญญา พลังการป้องกันแบบทันสมัย พาหนะก็คือช้าง แปลว่าความมั่นคง ความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่ ภักษาหาร ก็คือถั่วงา แปลว่าความภาคเพียร ความละเอียดอ่อน ความมั่นคงในความเรียบง่าย โดยรวมเนี่ย ปีที่นางกิรินีเทวีเป็นนางสงกรานต์นะคะ จะเป็นปีของปัญญา คิดก่อนทำ และทำอย่างมั่นคง วันต่อไปนะคะ ก็คือวันศุกร์ นางกิมิทาเทวี นางกิมิมาทาเทวีค่ะ จะสวมอาภรณ์สีฟ้า บ่งบอกถึงความสงบ อิสระ ความหวังในใจ ทัดดอกมะลิคือความรักบริสุทธิ์ ความนุ่มนวลที่เข้มแข็ง อาวุธก็คือพระขรรค์และพิณ แปลว่าการปกป้องด้วยสติ และสร้างพลังผ่านศิลปะ ภักษาหารก็คือกล้วยน้ำว้าก็คือการบำรุงแบบไม่ง่ายแต่มีคุณค่าก็เหมือนกล้วยเนาะง่ายๆช้าแต่ชัวร์ ความหมายโดยรวมของปีนั้นนะคะจะเป็นปีที่รักตัวเองความอ่อนโยนจะนำไปสู่ถึงเป้าหมาย มาถึงวันสุดท้ายนะคะคือวันเสาร์หรือนางมหาเทวีถ้าปีนั้นนางมหาเทวีเป็น นางสงกรานต์นะคะ นางมหาเทวีจะทรงอาภรณ์สีดำแปลว่าพลังลึกลับแรงต้านทานการเปลี่ยนแปลงจากความทุกข์ ทัดดอกจำปีหมายถึงกลิ่นหอมในยามค่ำคืนความสวยในความเงียบ อาวุธก็คือจักรและตรีศูลหมายถึงพลังการต่อสู้และสมดุลที่เข้มแข็ง พาหนะคือนกยูงก็คือความสง่างามมีพลังงาน ดึงดูดความสนใจภักษาหารคือเนื้อสด เนื้อสดเนี่ยหมายถึงแบบ ความดิบอะ มันสดๆเนาะคือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่แท้จริงโดยไม่มีการปรุงแต่ง โดยรวมเนี่ยค่ะปีแห่ง นางมหาเทวี ก็คือปีแห่งการเปลี่ยนผ่านต้องกล้าเผชิญกับสิ่งที่อยู่ลึกๆในจิตใจของเรา ทีนี้นอกจาก รายละเอียดพวกนี้ยังมีการที่นางสงกรานต์ลืมตาหรือปิดตาด้วยนะคะ ควันหลงก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการลืมตาหรือปิดตามีความหมายยังไง การลืมตาทั้งสองข้างอ่ะแปลว่าปีนั้นน่ะเป็นปีที่ชัดเจนมองเห็นทุกอย่างอย่างเต็มตาแต่หากปีไหนนางสงกรานต์ปิดตาทั้งสองข้างแปลว่า ปีที่ต้องฟังด้วยใจต้องใช้สัญชาตญาณในการเอาตัวรอด การหลับตากับลืมตาข้างหนึ่งแปลว่า ปีนั้นเนี่ยมันมีเรื่องที่ยังคลุมเครือเนาะยังไม่ชัดเจนก็คือจะทำอะไรต้องชั่ง น้ำหนักต้องดูตัดสินใจดีๆทีเนี้ย ต่อให้ รายละเอียด ของ prop ของนางสงกรานต์แต่ละองค์เนี่ยจะมีความหมายยังไงแต่ควันหลงอยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะมีสติเนาะในการใช้ชีวิตต่อให้ในปีนั้นน่ะจะมีเรื่องเลวร้ายอะไรแต่ถ้าเราค่อยๆคิดค่อยๆทำค่ะควันหลงเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าเพื่อนๆชอบ คอนเทนต์เนื้อหาแนวนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามควันหลงในช่องทางอื่นๆได้ตาม เพจที่ควันหลงแสดงไว้ หลังจบคลิปนะคะหรือจะกดติดตามใต้ลิงก์ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ